ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับก็ได้มีการจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ 7 ธันวาคม 2568 ครับ เมื่อวานนี้ที่จังหวัดภูเก็ตครับได้มีการจัดพิธีถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา โดยที่จัดขึ้นนะครับบริเวณวัดเทพวนารามตำบลศรีสุนทรอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ซึ่งก็มีนายนิรัตน์พงษ์สิทธิถาวรผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้มาเป็นประธาน พร้อมด้วยหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนเข้าร่วมพิธีจำนวนมาก ภายในงานก็มีการเจริญพระพุทธมนต์ถวายเครื่องไทยธรรม และทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์สามเณรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และแสดงถึงความจงรักภักดี บรรยากาศเต็มไปด้วยความสงบและเปี่ยมด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โดยทุกภาคส่วนก็ได้ร่วมกันถวายราชสดุดี ขอให้พระองค์ทรงมีพระลานามัยแข็งแรง และทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเป็นสิริมงคลแก่ปวงชนชาวไทย
ขณะที่วันนี้นายอำนาจชูทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี ณ วัดเวฬุวัน อำเภอเมืองยะลา โดยมีข้าราชการ ทหาร ตำรวจ และประชาชน ร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงโดยมีพระเทพวชิระนายก เจ้าคณะจังหวัดยะลาพร้อมพระสงฆ์10 รูป ก่อนร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดจนส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนและรวมถึงประชาชนครับ ร่วมกันแสดงความพลังความสามัคคีและสืบสานความภาคภูมิใจในสถาบันหลักของชาติ ส่วนที่วัดชนาทิพย์เฉลิมพระอารามหลวงอำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลนายคณิตคงช่วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลนะครับ เป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ณ เรนทิราเทพยวดี โดยมีพระครูวิมลธรรมรสเจ้าอาวาสวัดชนาทิพย์เฉลิมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยส่วนราชการและประชาชนร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหลังเสร็จพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ขออภัยครับ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูลรักษาราชการแทนพร้อมคณะร่วมลงถวายพระพรชัยมงคลขอให้ทรงมีพระพลามัยแข็งแรงและทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
นอกจากนี้ครับที่วัดคูหาสวรรค์พระอารามหลวงอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนายสุจิตวาจากิจรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดได้เป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีเนื่องในวันคล้ายวันประสูติโดยมีนายธราวุฒิช่วยเกิดรองผู้ว่าราชการจังหวัดหัวหน้าศาลจังหวัดพัทลุงปลัดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานและประชาชนร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงภายในพิธีก็จะประกอบไปด้วยพระพิธีนะครับก็จะมีพระภิกษุสงฆ์จำนวน10 รูปได้เจริญพระพุทธมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลก่อนที่ประธานในพิธีจะนำผู้เข้าร่วมทำบุญตักบาตรเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ